สวัสดีครับแฟนๆรายการที่ติดตามรับฟังกันมาเป็นประจำนะครับ ชุมนุมผีวันนี้ นำเสนอเรื่อง เสียงจากยอดยาง คืนนั้นเดือนหงายกระจ่างข้าพเจ้าติดตามพวกที่นิยมชมลิเกไปกับเขาด้วย แม้ว่าระยะทางจากบ้านไปถึงโรงลิเก จะเป็นระยะทางนับเป็นกิโลกิโลก็ตามข้าพเจ้าก็ไม่ย่อท้อเพราะถ้าเมื่อยขึ้นมาเมื่อไหร่ก็จะมีลุงป้าน้าอาก็จะผลัดกันเอาข้าพเจ้าขี่หลังควบเป็นม้าให้ข้าพเจ้าได้นั่งหัวเราะชอบใจไปตลอดทาง ทางที่จะไปโรงลิเกจะต้องผ่านวัดวัดหนึ่ง ขาไปก็ไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติอันใดเกิดขึ้น แต่ขากลับนี่สิ ทำให้พวกเราต้องหาทางใหม่กลับบ้านเพราะทางเก่า มีเสียงประหลาดเกิดขึ้น ตอนนั้นข้าพเจ้าจำได้ว่าข้าพเจ้ายังเดินต้อยๆไปข้างหน้าพวกผู้ใหญ่ พอมาถึงทางสองแพร่ง ทางหนึ่งตัดไปทางหลังวัดถึงบ้านพวกเราไม่ไกลนัก อีกทางหนึ่งออกทุ่งนา ทุกคนก็หยุดเดิน รวมทั้งข้าพเจ้า พวกผู้ใหญ่เขามองหน้ากัน ส่วนข้าพเจ้าเองทำท่าจะเดินต่อไป ลุงสุดก็จับแขนข้าพเจ้าไว้และกระซิบบอก อย่าเพิ่งไปไอ้หนู ทำไมล่ะลุง ข้าพเจ้าก็พาซื่อถามไป เออนะเป็นเด็กเป็นเล็กผู้ใหญ่ก็สั่งยังไงเชื่อเขาก็แล้วกันเถอะวะ ข้าพเจ้าจึงต้องปฏิบัติตามอย่างเด็กว่านอนสอนง่าย และตอนนี้เอง ข้าพเจ้าจึงรู้เหตุผลของพวกผู้ใหญ่ มีเสียงผู้หญิง กล่อมลูก ดังเยือกเย็นชอบกล ข้าพเจ้ามองดูลุงป้าน้าอาเห็นเขายืนซุบซิบกัน และแงนมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ข้าพเจ้าก็พลอยผสมโรงแงนมองไปกับเขาด้วย ดูอะไรกันน่ะนะ ข้าพเจ้าถาม เพราะมองไม่เห็นอะไรนอกจากยอดยางที่สูงชะลูดอยู่นั่น เงียบๆไปไอ้หนู ข้าพเจ้ายังเด็กเกินไปที่จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร เสียงผู้หญิงกล่อมลูกยังคงดังเยือกเย็น และถ้าฟังให้ดีมันดังลงมาจากยอดยาง ต้นที่ยืนสูงชะลูดอยู่ริมทางที่ตัดผ่านหลังวัดข้าพเจ้าอยากจะถามให้หายสงสัย ว่าทำไมผู้หญิงจึงขึ้นไปกล่อมลูกอยู่บนต้นยางนั้นแต่ว่าเมื่อทุกคนบังคับไม่ให้พูดข้าพเจ้าจึงจำเป็นต้องหุบปากเงียบ กลับกันเถิด ลุงสุดเป็นคนเอ่ยพูดขึ้นมา เมื่อข้าพเจ้าได้ยินเช่นนั้น จึงออกเดินหน้าไปตามทางที่เข้าหลังวัด ซึ่งจะต้องผ่านยางต้นนั้น แต่น้าเพื่อนคว้าข้าพเจ้าใส่บ่าเสียก่อน และเปลี่ยนไปอีกทางหนึ่ง ข้าพเจ้าก็ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมทางใกล้ๆเขาจึงไม่ไปกัน ลงทุนอ้อมทุ่งนาเสียตั้งไกลลิบลับ จนเมื่อกลับมาถึงบ้าน ข้าพเจ้าจึงถามน้าเผื่อนว่า
เมื่อกี้พวกน้ากลัวอะไรกันนะครับ
เอ็งไม่ได้ยินเรื่องไงวะ น้าเผื่อนกลับย้อนถาม
ก็ได้ยินนะนะ เสียงผู้หญิงกล่อมลูกน่ากลัวด้วยหรือ
ก็มันเสียงคนเสมอไหลแล้ว นั่นนะมันเป็นเสียงผี มันกล่อมลูกมันไอ้หลานชาย
อ้าวจริงหรือนะ
เออ มันเป็นผีอีเป้าแน่แน่ มันเพิ่งออกลูกตายเมื่อ7 วันนี้เอง ไม่คิดว่ามันจะเฮี้ยน เอ็งอย่าออกไปไหนค่ำค่ำมืดมืดนะ เดี๋ยวอีเป้ามันบีบคอเอาไม่รู้ด้วยนะ น้าเพื่อนขู่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าผีมันมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร เมื่อกี้นี้ก็ได้ยินแต่เสียง แต่เมื่อขู่ว่าผีจะหักคอ ข้าพเจ้าก็ต้องกลัว และก็ยังกลัวมาจนถึงบัดนี้ ทั้งที่ไม่เคยเห็นผีเลย เสียงจากยอดยางก็จบลงนะครับ โปรดติดตามเรื่องต่อไปครับ จะนำเรื่องผี หลอนๆมาฝากนะครับ